สบายดีสบายดีไข่มุกทูเดอมเพียงโด๋วแม่เปาให้แล้วสบายดีพี่สบายดีพี่น้องเลยทูเดทูกันโดยสบายดีเด้ออู้ของลินไหลเทของลูกบ่อโดยโอ้โอ้โอสายใหญ่แม่บอกโอ้อมเพียงดีเด้อดีไปไปเด้อโดยไหม đợi con. đợi anh em bạn, pin nào em bạn, mẹ mẹ cân em, đôi anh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  em, mẹ anh em, đôi anh em, đôi anh mẹ đôi đó, em, đôi anh luôn đó, tôm tôm mẹ ทรงผมนะนะตนะัต่างแทไข่มุกกไดหนึ่งปีแปดเดือนละเด้อพี่น้องน้ำหนักตอนนี้อยู่ทีสิบสี่กิโลโถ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 โ,ทโทอันน,นี้วันวานเ่หวันนอนโดยอันนี้มืองานพีน้าได้แม่หนานโดยคำหูเด้อคำหูเด้อโดยแม่โดยม,มากอย่างหัน ห <Yeah. S 1> ม,มักแตงโมหมโมวอเตอร์เมลอนเมนวอเตอร์เมลอน <Yeah. S 1> <c oughs> ไอ <Yeah. S 1> ้นะหักแท้เดยน,น,น้องน้องค่อยๆเด้อบอลก็อยากอันมันยุบมมันหยาดน่อยหนึ่งอุ้ยแพงอ่ะน้องไม่ลูกเห็นยังไงแพงแพงน้องมั้งแพง

đời, sời bơi đi, lúk sao bài đi con. sời bơi, mai đi nô. Ốm nè. hòm nông con, hòm nông khi nông mông con, hòm nông khi mực bơ. Chết ấy, nè hạc thế, bao kek bó. bao thế, <hạt> nông <coughs> ไอ้ยิ้มหวานหวานเน่อะเคยมึงยิ้มหวานหวานเน่ไอ้หวานหวานด้ยเอ้ยที่ไหนยิ้มหวานหวานเนี่ยดูดูแม่หักลูกเด้อหักน้องพร้อมหักทั้งสองคนเลยโดยขอบใจอ้ำเอาโดยอ้ำโดยหักเด้อแพงเด้อโดยแม่น้แคิดว่า ở lời chiến xếp lại âm à bên ông bưng thấy muốn âm bưng à mô hà cần đơ sòng ê nong đơ là, Rồi á à. lai pì lai nong sa thu đê thấy muốn bye bye nè thu đê เด้อสบายดีเด้อขอบใจหลายๆลายบายบายจุ๊บจุ๊บกันจุ๊บจุ๊บกันเฮ้ยบายบาย